รีวิวและจะบอกเหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงควรกลับมาเล่นเกมนี้นะครับ เกมดีที่คนไทยหลายคนไม่ค่อยรู้จักมาจากปี สองพันสอง นั่นเอง โดยเกมนี้เนี่ยชื่อว่าเกม Harry Potter and the Chamber of Secrets นะครับ ก็คือเกม Harry Potter กับห้องแห่งความลับนั่นเอง โดยวิดีโอเกมนี้เนี่ยนะครับถูกพัฒนาโดยบริษัทมหามิตรแท้ของเกมเมอร์ไทยนะครับ อี เอ นั่นเอง โดยต้องบอกว่าในช่วงเวลาในปี สองพันสอง เนี่ยนะครับ ใครหลายคนเนี่ยคงโตมากับหนัง Harry Potter นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เราเรียกว่า Magical Time นะครับ และต้องบอกว่าวิดีโอเกม Harry Potter เนี่ยเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยมันได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ ถ้าใครหลายคนเคยเล่นภาคหนึ่งแล้วเนี่ยก็ควรมาเล่นภาคสองนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อเสียของภาคสองเนี่ยนะครับก็คือถ้าเอากลับมาเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเนี่ยนะครับบางคนจะมีปัญหาก็คือแว่นตาของแฮร์รี่จะเกิดบั๊กนิดหน่อยนะครับ โดยถ้าเราสังเกตนะครับแว่นตาของแฮร์รี่เนี่ยจะมีอาการบั๊กแบบนี้นิดหน่อยนะครับเป็นบั๊กของกราฟิกนะครับ แน่นอนนะครับว่าเปิดเกมมาเนี่ยนะครับเราก็จะนั่งรถของรอนนะครับที่เป็นรถบินได้เนี่ยแล้วบินมาใส่ต้นวิลโลจอมโหดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยต้นไม้เนี่ยก็จะพังรถของเรานะครับถ้าใครดูหนังมาคงจะจำได้ ต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยมันทำมาได้ดี เพราะว่ามันมีการเดินเรื่องคล้ายกับในหนังเลยนะครับและต้องบอกว่าเราก็ต้องใช้ทักษะเวทมนต์ที่มีนะครับซึ่งไม่ได้ยากก็คือแค่หมุนเมาส์นะครับหรือเล็งนะครับไปยังวัตถุต่างๆเนี่ย ตัวเกมก็จะไล่คาถาให้เราเองนะครับเช่นถ้าเราไปเจอหีบเนี่ยเราแค่เล็งในส่วนของ cursor เนี่ยมันก็จะไล่คาถาอโลโฮโมราให้เราเอง และเราก็ต้องเก็บนะครับเยลลี่แบบนี้นะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในภายหลัง อาจจะเอาไปแลกการ์ดพ่อมดพ่อมดแม่มดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อดีของเกมนี้เนี่ยอย่างแรกคือกราฟิก กราฟิกเนี่ยมันเป็นเกมแนวเอ่อ low polygon นะครับ low polygon เนี่ยมันเป็นนิยามกราฟิกที่เป็นแนวภาพ art ภาพ art นั่นเอง คือในสมัยนั้นเนี่ยไม่มี ray tracing นะครับ เพราะฉะนั้นกราฟิกมันก็จะเป็นภาพคล้ายกับดินน้ำมันแบบนี้ แต่กลายเป็นว่ากราฟิกแบบนี้เนี่ยแหละที่กลายเป็นที่นิยมในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับเห็นได้เลยว่ากราฟิกเนี่ยออกแบบมาดีไม่กินสเปคคอมนะครับ ในส่วนของ gameplay เนี่ยก็บอกไปแล้วว่าถ้าใครหลายคนเนี่ยรู้สึกเบื่อกับเกมที่แบบเอ่อยิงกันอย่าง Call of Duty นะครับเล่นยากอย่าง Dark Souls อย่างเงี้ยมาเล่นเกมนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับ ประมาณว่าแบบ เออเลิกงานมาเนี่ยเราอยากสัมผัสอะไรที่มันเป็นเวทมนต์หน่อย ก็เล่นเกมนี้ได้นะครับ ที่สำคัญมีกบช็อกโกแลตด้วย ถ้าเราเลือดลดเนี่ยเราเก็บกบช็อกก็จะเพิ่มพลังของเราได้นั่นเอง และต้องบอกว่าสาเหตุที่คนไทยหลายคนควรกลับมาเล่นเกมนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นอีกเกมหนึ่งที่ฝรั่งหลายคนก็ยังเล่นอยู่นะครับ เพราะต้องบอกว่าเราจะได้ไปสำรวจฮอกวอตส์นะครับ จะสัมผัสบรรยากาศฮอกวอตส์จะมีห้องต่างๆ ที่คอยซ่อนไว้ ซึ่งเราเนี่ยต้องคอยร่ายคาถานะครับ เอาเมาส์เล็งไปตามจุดๆต่างๆ เพื่อเปิดและอาจจะมีห้องลับนั่นเอง และเรายังต้องมาเก็บการ์ดพ่อมดแม่มดนั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกตรงๆว่าเกมแบบนี้เนี่ยในปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยไม่ค่อยจะมีให้เห็นแล้ว แม้แต่ Harry Potter ภาคล่าสุดที่ออกมาเนี่ยที่เป็น รู้สึกจะชื่อฮอกวอตส์หรือหรืออะไรนี่แหละ ผมเล่นแล้วผมก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าภาคเก่าๆนะ เพราะว่าอย่างแรกก็คือ Harry Potter ภาคใหม่เนี่ยมันกินสเปคมากนะครับ กินสเปคมากและกว่าจะเข้าเนื้อเรื่องให้เราเล่นเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานาน แต่ถ้าเป็น Harry Potter ภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยนะครับแป๊บเดียวเนี่ยมันจะให้เราเล่นได้เลย เราไม่ต้องมาดูฉากอะไรน่าเบื่อนั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมคนไทยหลายคนนะครับถึงควรกลับมาเล่นเกมนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง